Active Scene Recording โอเค ก่อนอ่านว่าใครมีทีมไลน์ filler ทีมเหมือนเดิมทุกท่าน อิตาลี บาเยิร์น สเปน โคลัมเบีย OL สวิส เซาท์ เชฟฟิลด์ record แล้วใช่ไหม record แล้ว อยู่ใน filler คือนัทวุฒิ ชยาพัฒน์ เควิน นพพงศ์ ตัวสุเอง ทีตี้ ไบรอัน ซูบาสะ วิทเซฟ แล้วก็บูมทีนะครับ filler 2 ซึ่ง เมื่อกี้อัปเดตแล้วก็จริง แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ refresh สักรอบเพื่อก๊อปชื่อคน นะฮะ ล่างสุดคือบูมทีถูกต้องขอรับ ใครไม่จ่ายค่า filler ชำระได้เลยนะครับ home ดูดิว่าเราจะได้สักหนึ่ง big boom ไหม list randomizer mouse scroll ไม่ work ซะงั้น ณัฐวุฒิบนสุดขอรับ ล่างสุดคือบูมทีถูกต้องครับ Dice roll ครับ roll dice 5บวก5เป็น10 good luck ทุกท่าน10ที1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10โอสระซึบะสะเลข1ครับ วิทเซฟเลข2ครับ เลข3คือนัทแฟนฉัน เลข4คือเควิน เลข5คือนพพงศ์6 is Brian number 6 holds Brian 7คือชยาพัฒน์8คือตีตี้โอ้โห ตัวเองแม่งได้บวยอะพี่โคตรเซ็ง9คือบูมที เลข0คือซุป โอ้โห อย่างแซด ไม่น่าเล่นเลย <laughs> so sad ตัวเองได้บวย สุภาษาวิทเซฟณัฐวุฒิ เควิน นพพงศ์ไบรอัน ชยาพัฒน์ตีตี้บูมทีและซุปเอง ทีมก็คืออิตาลี บาเยิร์น สเปน โคลัมเบีย OL สวิส เซาท์แฮมป์ตัน เชฟฟิลด์ ส่วนคนที่ถือทีม บิ๊กกรรมนาถบาซ่า อิตาลี ฟิลเลอร์ โปรตุเกส พี่ตี กิษณพงษ์ เรอัลมาดริด ยูเว่ พี่ตี สลันยู อาร์เจน PSG เควิน บาเยิร์นฟิลเลอร์เยอรมัน ทางลองคาวคาว USA Lady สเปนฟิลเลอร์ลิเวอร์พูลวิสรุตฟรานซ์ทอมละกันนะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรอะไรอลิสมั้งแมนยูพี่ตีบอส ดอร์ทมูลบูมทีแอดแมชเชลซีปีโป้เวลกิษณพงศ์ซุบสะ USA เมนนาโปลีบิ๊กอาร์เซนอลตันเควินเดนมาร์กหัวใจไม่ใช่กระดาษแมนซิตี้อุรุกวัยบีธีรวัตรริวอินเตอร์นิวคาสเซิลบิ๊กกัมปนาโคลัมเบียฟิลเลอร์เลสเตอร์พี่สมนึกโมนาโกบอลมาพี่ลงกฎ OL สวิสฟิลเลอร์วิลล่านอริชริวริว วูฟพาเลสมพงษ์เซาท์เชฟฟิลด์ฟิลเลอร์อาอยากวอตฟอร์ดบอส Walk me Walk me to the moon
รอเลย
มีใครสนใจซีรีอาร์เตอร์หรือลาซิโอไหม make offer มาก็ได้ไหม ถ้าไม่น่าเกลียด accept ก็ได้ มีใครอยาก make offer สำหรับลาซิโอหรือซีรีเออาร์เตอร์ป่ะ แต่ก่อนอื่น Obsidian PYT Record อยู่แล้ว PYT 2 ถูกต้องครับ Let's go Good luck to you all ทั้งท่านที่ถือทีมและท่านที่อยู่ใน filler
ตอนนี้ปอนให้4.5
เกือบหลุดมือ ใบแรกครับ ทาฮิชองแมนยูอาร์ซี115/165 tier 1เหรอครับ อาจจะมีนะว่าแล้วยังไม่ได้ดูออเดอร์เลยวะ แต่ว่าโดนมาครับซื้อยูโรโมเสกมาเต็มเลยเดี๋ยวคงต้อง list break ยูโรโมเสกเพราะมีผลกับ allocation ของ World Cup ปีหน้าครับ แต่ราคาจะย่อมเยาวลงไปเยอะในการเบรกยูโรอาทิตย์หน้า list ครับ ทาฮิชง แมนยูพี่ตี ผ้าคือ 19/149 ริคาโดมอนโตริโวใบที่2อะโตมิผ้าสองสีงวดนี้เบอร์9คือบูมที บูมที gets the Atomic card เอเดสันมีรอยนิ้วเต็มด้วยรอยนิ้วซึ่งไม่ใช่จากรอยนิ้วสุดด้วยเนี่ย คนใส่นิ้วสกปรก เนี่ย เอเดสันมีรอยนิ้วเต็มเลย ซึ่งไม่ใช่นิ้วข้าพเจ้าก็ใส่ถุงมืออยู่แมนซิตี้หัวใจไม่ใช่กระดาษ 3/22 เอเดสันคาวานี่ เอเดสันธรรมดา แล้วก็ทีมที่คนไทยไม่เคยเอาหรือแม้บอกแล้วให้เล่นไปเถอะเพราะว่ามันมาแถมมันมาเป็นอเล็กซ์มอร์แกน ออโรราออโต้ใบที่คนตามหากัน ฝรั่งได้ใบที่เลข 18/22 อเล็กซ์มอร์แกน USA Ladies มาจริงเหรอพี่มอร์แกนมาเฉยเลยฝรั่งเพราะคนไทยไม่มีใครยอมเชื่อ Lady ไม่ได้ถือเองนะถือขายได้แพง มาเฉยเลย ใครไม่เชื่อวะ ว่าอเล็กซ์มอร์แกนจะมา
22ขายได้แพง
ใช่ Ladies Kyle แชทไม่มีใครคุยกันเลย10 นาทีที่แล้วไม่มีใครพิมพ์เลยโหเศร้า ไม่มีใครชวนคุยไม่มีใครถามไทยทุกสุขไม่มีใคร เสนอราคาลาซิโอหรือซีรีอาร์อาร์เตอร์เลย ไม่วักมี่เลย มีแต่คนฟัดอะแถวเนี้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ คิลินเอ็มบัปเป้ซูเปอร์โนวาอะไรเนี่ยสวย ซูเปอร์โนวาคิลินเอ็มบัปเป้ฟรานซ์ อาริสทอมปะอ่านชื่อแรกไม่เป็น อาเรสทอม 42/135 คีเลน เอ็มบัปเป้ฟรองซัว ซูเปอร์โนวา ถ้าได้แบบนี้ทับ8สีแดงนะโอ้เบียดคือ อะตอมิก เรอัลมาดริด มาเซโล 53/75 เรอัลมาดริดกฤษณพงศ์เรอัลมาดริดได้การ์ดใบที่3แล้ว1เซน2ผ้าแล้ววะถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่1เซน1 insert 1ผ้า เรอัลมาดริด วิด อะตอมิก 53/75 Moise Kean Italia RC in the filler go to เลข4 14/22 4คือเควิน ก็ยังคงไม่มีใครพิมพ์แชทแชทมันค้าง อีกในนี้ก็คือมีใครสนใจเรา ทุกคนไปวากมี่หมด ลายเส้นคือ ไอ้ยาแผดโคตรโหด ผิดตัว ดิคลัสเปเป้เปล่า เปเป้โปรตุเกสโปรตุเกสพี่ตีปะเสียใจอ่ะ อุตส่าห์ได้ พี่ได้ patch auto อ่ะพี่ ของ Obsidian อ่ะผ้าอย่างสวยเดี๋ยวมาเป็นเปเป้อ่ะ 21/22 โอ้โห ผิดตัว ให้ดู patch อีกรอบทุกท่าน ข้อดีของ Obsidian ปีที่แล้วครับ ทับ22นะครับ ดีกับ patch Obsidian ทับ5ปีนี้ครับ Player One ทับ22ผ้าสวยกว่าทับ5ปีนี้ เพเพ่โปรตุเกสพี่ตี ถ้าเป็นโดซะหน่อยนะ แล้วก็แพทนี้นะ คงโคตรหล่อ วากมี่ของจริง พี่แบงค์คงลุ้นต่อไปว่าบาเรล่าจะมาไหม
ต้องให้น้องริว
น้องริวน้อย กล่องที่3ไม่มีใครสนใจลาซิโอหรือซีรีอาร์เตอร์จริงเหรอ Anybody? Nobody? Absolutely nobody? Boss บูรู with Ajax Donny van der Bench Ajax สีขาวทับ165เลขที่ออกคือ121/165เห็นหน้าสุดด้วยฮัลโหล Donny van der Beek ผ้าคือแม็กซี่โรดริเกสอาร์เจนตินาบิลลี่57/149มักซี่ทับ12คือ USA Ladies Christine Lilly USA Ladies 13/22 13 of 22 ทำไม Jersey Number ด้วย Jersey Number for Christian Lilly 13/22 going to Kyle ตั้งคู่กันเลย Ladies ปิดท้ายด้วย USA Box Josh Sargent ความหวังของ Norwich ป่ะใช่อยู่ Norwich นี่ 20/22 สั่งการ์ดจากฟูเตล่ายังไง จากเว็บไซต์เขาป่ะครับ ฟูเตล่าเข้าเว็บไซต์เขาแล้วก็น่าจะสั่งได้เลยครับปกติ ถ้าซุปจำไม่ผิด USA Men's คือ ซูบาสะ Last two box จ้ะ ขออีกสักหนึ่ง big boom หน่อยดิ ขอ big boom หน่อย ค่ามอนเตเรโอ1-1มันยังห่วยเลยครับ ของปีนี้ big boom หน่อย big boom ขอแบบ big boom ว้าวมีแล้วเป็น patch auto อะ patch สวยๆอะไรนะ ฟาเบียนรุยส์นาโปลี big กัมปนาวิทอุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห การ์ดคมถึง พี่ดูดิ ขาดเลยอ่ะ ความคมของการ์ด ขาดเลยของจริง ฟาเบียนลุยส์ 59/135 big กัมปนาวิทฟาเบียนลุยส์ ฟาเบียนชา นิวคาสเซิล big เช่นกัน เจมส์บอนด์ 007/199
เราต่อไปปกติภาพมันจะโหดนะพี่
ใช่ปกติภาพมันต้องโหดนะ
ตัวเนี้ยปกติตัวนี้ภาพจะโหดมาก
ลิเวอร์ยังไม่มีอะไรออกเลยขอรับนะจุดนี้ ปกติตัวนี้ภาพมันต้องโหด
ปกติตัวนี้ภาพโหดมากอีมอปีที่แล้ว
ใช่จำกันได้ดี วู้ จูเอลฟิลิกซ์ Pitch Black at Mat 19/22ลิเวอร์พูลยังไม่มีอะไรออกเลยครับ พยายามเอาใจช่วยอยู่ครับ At Mat คือบูมทีวิดโจเอลฟิลิกซ์ลิเวอร์พูลไม่มีออกเลยคิดไงการท็อปนาว พูดไงดีอะไม่พูดดีกว่า 4/22ลูสคุกบอลมัด
โอ้อันนี้ไม่ใช่
โอ้ แม่ได้แค่สองสีพี่ลงกดปกติแม่งมันเป็นโลโก้บอลมัดเลย บางใบเป็นโลโก้บอลมัดเลยแต่นี่ได้แค่สองสี โมนาโกบอลมัดพี่ลงกด 4/22 last box ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คิดยังไงกับการ์ดท็อปนาว
ไม่พูดดีที่สุด
ไม่พูดดีกว่าเพราะว่าคนไทยเข้ามาขายเยอะเลยอะ เดี๋ยวจะเข้าตัวเดี๋ยวซุปจะโดนด่าเปล่าๆอย่าเลย
นิ่มๆ
อย่าบอกให้ฉันพูดเลย patch auto อีกที come on one more big boom please แต่เริ่มที่ ฮาคิมิ ดอร์ทมุนด์บอสบอสบูรู บอสบอสบูรูวิทฮาคิมิ 55/135 Tunnel Vision ไม่บูมเลย 6/149 มาเซโลนี่แม่งมาครบเซตเลยเดี๋ยวมาดริด อีกแล้ว ไม่บูมเลย มาเซโลกฤษณพงศ์ Tunnel Vision เทียโก อลาคันทาร่าบาเยิร์นมิวนิก in the filler 3/22 3 วูดบี แฟนฉัน เรียกชื่อเขาถูกสักที This one goes to แฟนฉัน ปิดท้ายด้วย ทางลองอังรูเชเล่ 13/22
นี่อย่างนี้
ถึงแม้แพทผิดทีมแต่อย่างน้อยแพทยังสวยและดีต่อใจแพทดอร์ทมุนด์
อ๋ออย่างนี้
ทีมอมต้องอย่างนี้ดิวะฮะแม่งเดวิดบุ๊กทำผิดหวังที่เป่งเห็นบางอันปีที่แล้วแม่งเป็นโลโก้บอลมัดเลยอะ ผิดหวังจริง อย่างน้อย พี่เชอเล่ 13/22 ยังเป็น ตรงอักษรดอร์ทมุนด์ให้ชื่นใจ หมดจบ ถ้าอยากเล่นทีมอต่อต้องไปหาเองว่าเพจไหนเขา list ต่อที่เขาเอาไปของข้าพเจ้า base ทั่วไปที่ไม่ใช่ ทีมอนะแวนเดอร์บีครับ165แยก ไทตี้ชอง ทับ165แมนยูทันเนอร์วิชั่นฮาคิมี่ดอร์ทมุนทับ135แล้วก็วิทรัสนาโปลีฟาเบียนลุยส์ทับ135เช่นกันครับ ผ้า มีมาเซโร่สองรุ่นเลย Triple Patch กับ Atomic ทับ 75 กับทับ 149 ไดเยินคืออะไรวะที่อะไรบ้างครับพี่ทีนี้ อะไรคือไดเยิน ทับ 149จากทับ 149แม็กซี่โรดิเกสอาร์เจนตินา Volcanic Material Atomic Material มอนโตริโวผ้าสองสี 19/149 บอกไปแล้วว่า 9 เป็นใครนะ บูมที แล้วก็ฟาเบียนชา ทับ 199 ฮาแลนด์ท็อป UCL ราคาจะขึ้นไหมครับ ตอนนี้เหลือ 15 เอง แปลว่าอะไรอ่ะ 15 อะไร 15 15 บาท 15 ดอลลาร์เหรอ
กาอีเทอรี่
ฮาแลนด์ UCL 15 15 นี่คือ 15 อะไรอ่ะ 15 ดอลเหรอ หรือว่าหมายถึงว่า 1,500 ดอลหรือ อ๋อ มีเอ็มบัปเป้ที่เป็นซูเปอร์โนวา 42/125 museum อะครับ รอเขาสรุปราคาให้อยู่อะครับ มี รอสรุปราคาว่าเขาจะ ทำราคาให้ซุปได้ไหม
นี้เหลือ500แล้วพี่
Pitch Black แอดแมโจฟิลิกซ์ 19/22 base card เอเดสัน 3/22 มอยส์คีนี่อยู่ใน filler นะ 14/22 คริสเตียนลิลลี่ jersey number 13/22 แล้วก็เทโกอาคันทาร่า Tunnel Vision 3/22 15K บาท บาเรล่าไปไหนต้องใส่บาเรล่าซ้อมอยู่ไม่มาอยู่ทีมชาติอิตาลีป่ะไม่ใช่หรอมันกลับมาเตะ
อินเตอร์มันออกยากมากคือ
อินเตอร์มันออกยากมากพี่ว่าไอพี่แบงค์บอก
เล่นมาเป็น10 เทป
15K ฮาแลนด์ท็อป UCL จะขึ้นไหมครับ 15K เอง ต้องรอมันกลับมาป่ะ 22 20-22 Lightning Strike Josh Sargent Alex Morgan Aurora Autograph 18/22 เปเป้ 21/22 Patch Autograph Patch เป็น Player Worn อันนี้นะ เชอร์เล่ก็เป็นเชอร์เล่เป็น Match Worn 13/22 แต่ว่าเป็นเสื้อดอร์ทมุนด์แล้วก็ เดวิดลูอิสคุกเกือบจะเดวิดบุ๊กละ 4/22 for บอร์นมัธอยู่ที่พี่แบงค์หมดแล้วบาเรล่าไอริวบอก2 spot ทุกท่าน ลาซิโอกับซิลิอาอาร์เตอร์ส มีใครสนใจเสนอ